ตอนที่ 26
คันธนูเทพจูเก๋อถึงทำอะไรสองสามีภรรยานี้ไม่ได้ แต่เมิ่งอีหลานคงไม่อาจต้านทานได้แน่หากต้อนให้ข้าจนมุม อย่าหาว่าข้าใจร้ายกับหลานสาวท่านก็แล้วกัน ขอฟังทางเลือก
ทางเลือกแรกของเจ้า ก็คือต้องมาเป็นสมาชิกของตระกูลเรา
เป็นสมาชิกตระกูลงั้นเหรอ
ฮะ
ถูกต้อง หากเจ้ากลายมาเป็นสมาชิกในตระกูลข้าเรื่องที่เจ้าสังหารสัตว์วิญญาณของอีหลานก็ไปก่อนดีข้าจะไม่ถือสาให้แล้วกันไป
ฮะ
หากว่าเข้าร่วมเป็นสมาชิกตระกูลใดแล้ว ห้ามคิดคดทรยศ และถูกควบคุมตลอดชีวิต ขออภัยผู้อาวุโสข้าน้อยรักอิสระ ไม่ชอบการผูกมัดใดๆ
ข้อเสนอที่ดีขนาดนี้ยังกล้าปฏิเสธอีก
ข้าทำให้หลานสาวท่านอดได้วงแหวนวิญญาณไปต้องขออภัย แต่ท่านก็มีส่วนผิด ถ้าหากไม่ปรากฏตัว สมมติข้าดูดวงแหวนวิญญาณแมงมุมปีศาจหน้าคนสำเร็จไปแล้วจะบอกว่าสูญเปล่าได้ยังไง
ไอ้นะ
เจ้าควรเข้าใจว่า เมื่อข้ายังมิได้ยินยอมเจ้าจะดูดวงแหวนวิญญาณของแมงมุมปีศาจหน้าคนไม่ได้
ถ้าเช่นนั้นวงแหวนวิญญาณดีขนาดนี้คงสูญเปล่าจริงๆ
ถ้าหากเจ้าเข้าเป็นสมาชิกตระกูลเราไม่เพียงจะดูดวงแหวนวิญญาณได้เท่านั้นแต่ข้ายังจะคอยพิทักษ์เจ้าด้วยตัวเองไม่งั้น ต่อให้ต้องสูญเปล่า เราก็คงจะยินยอมไม่ได้
แล้วทางเลือกที่สองล่ะครับ
จงสละแขนของเจ้าข้างหนึ่งถือว่าเป็นการชดเชยให้กับหลานสาวข้า
จะให้เข้าร่วมกับตระกูลท่านก็ใช่ว่าจะไม่ได้ แต่ว่า ท่านต้องรับปากข้าเรื่องหนึ่งก่อน
นี่เจ้ากล้านี่ยังไงถึงมาตั้งเงื่อนไขกับข้าเช่นนี้
มีเงื่อนไขอะไร จงว่ามา
ก่อนหน้านี้เราเจอสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งตัวหนึ่ง มาจับเพื่อนของข้าไป ถ้าท่านผู้อาวุโสสามารถช่วยเพื่อนของข้าคนนั้นออกมาได้ หรือว่า ช่วยแก้แค้นแทนนางได้แล้วก็ ข้าก็ยินดีที่จะเป็นคนตระกูลท่าน
แค่ฆ่าสัตว์วิญญาณเพียงตัวเดียว
เจ้าอูจีมือสัตว์วิญญาณตัวนั้นไม่ได้หรือไง
<laughs> เจ้าอูจีพ่ายแพ้ใช่จะแปลว่าข้าจะเอาชนะไม่ได้ อีกอย่างถ้าเราสองผัวเมียร่วมแรงกันเมื่อไรแล้วก็จะมีสัตว์วิญญาณกี่ชนิดในป่าสิงโตนี้ที่สามารถต่อกรกับถังซาน สัตว์วิญญาณนั่นมีรูปร่างเป็นยังไง
เป็นมหาวานรยักษ์อายุมันน่าจะกว่า10,000 ปีครับ
มหาวานอนยักษ์เหรอ
ฮะ
เราทำไม่ได้หรอก
นี่ถ้าทั้งสองร่วมแรงกันก็ยังรับมือมหาวานรยักษ์ไม่ได้งั้นเหรอ
เจ้าจะไม่รู้อะไรมหาวานรยักษ์เป็นสัตว์กลายพันธุ์ยุคโบราณพละกำลังแข็งแกร่งอย่าว่าแต่เราต่อให้เป็นระดับราชธินานามพรหมยุทธ์ก็มิกล้าพูดว่าจะเอาชนะได้ เท่าที่ข้ารู้ในพื้นป่าสิงโตแห่งนี้มีมหาวานรยักษ์อยู่เพียงแค่ตัวเดียว อาจถือได้ว่ามันเป็นเจ้าป่าตัวจริง อีกอย่างมันยังมีตัวพี่ที่น่ากลัวยิ่งเสียกว่า เว้นแต่ว่าเราราชธินานามพรหมยุทธ์ของทั้งสองจักรวรรดิจะมารวมตัวกันที่นี่ นอกนั้นก็คงไม่มีใครฆ่ามันได้
คิดไม่ถึงว่ามหาวานรยักษ์จะมาปรากฏตัวอยู่นอกเขตป่าสิงโตนี่ต้องไม่ใช่สัญญาณที่ดีแน่นอน โชคดีที่มันยังไม่ได้เปิดฉากสังหารไม่งั้นเจ้าเด็กถังซานนี่ คงไม่มีชีวิตมาจนถึงตอนนี้ ท่านพี่คะ เราต้องรีบออกไปจากที่นี่โดยเร็ว
หรือว่าเสียวอู ไม่หรอก เป็นไปไม่ได้ มันจะต้องมีวิธีสิ
ผมไม่ได้เอาเรื่องมหาวานรยักษ์มาหลอกพวกเราเล่นหรอกนะ ข้าไม่อยากจะเสียเวลากับเจ้าอีกแล้วบอกข้ามาว่าจะเอายังไง
ในเมื่อช่วยเหลือข้าตามที่ขอร้องไม่ได้ข้าก็ไม่อาจเป็นคนตระกูลท่านได้ ถ้าต้องการแขนข้าก็จงเข้ามาเอาไป
<laughs> ในเมื่อเจ้าอยากตายนะ ข้าก็จะสนองให้
ท่านพญามังกรโปรดอภัยด้วย ท่านผู้นี้คงเป็นพญามังกรข้าน้อยเจ้าอูจีเป็นเกียรติยิ่งนัก
เจ้าไม่ต้องเกรงใจ คราวก่อนอสรพิษหนอนไก่หางหงส์คราวนี้แมงมุมปีศาจหน้าคน เจ้าสั่งสอนศิษย์ได้ยอดเยี่ยมจริงๆไม่คิดว่าควรแสดงความรับผิดชอบสักหน่อยเหรอ
ผู้อาวุโสข้าเกรงว่าท่านอาจจะเข้าใจผิด อีกอย่าง ข้าเป็นแค่อาจารย์ในโรงเรียนของเด็กๆพวกนี้อาจารย์ของถังซานเป็นอาจารย์ท่านอื่น ข้าน้อยมิบังอาจ
โอ้โห
ผู้อาวุโสข้าขอคุยด้วยได้ไหมครับ ท่านอาวุโสคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
เรื่องจริงงั้นเหรอ อ๋อที่แท้ก็เป็นศิษย์ของอาจารย์ใหญ่ คิดไม่ถึงเลยว่าทฤษฎีของอาจารย์ใหญ่จะมีโอกาสทำให้เป็นเรื่องจริงได้ วันนี้ข้าเห็นแก่หน้าของท่านอาจารย์ใหญ่ข้าจะปล่อยเจ้าไป
เฮ้ย
แต่ว่า จงจำไว้นะเจ้าหนุ่มถ้าหากต่อไปเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นอีกแล้ว ก็จะไม่สนว่าใครเป็นอาจารย์ของเจ้า
ขอบคุณผู้อาวุโส นามของอาจารย์ มีอิทธิพลต่อพญามังกรด้วยงั้นเหรอ
เราไปกันเถอะ
ท่านปู่คะท่านปู่เขาแย่งวงแหวนข้าไป2 ครั้งจะปล่อยไปงั้นเหรอ
แล้วจะทำยังไงเล่า อายุของปู่ก็ปูนนี้แล้วจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กได้ยังไงกันล่ะ
ก็ได้นี่เมื่อท่านปู่ไม่ยอมออกหน้าแทนข้างั้นข้าลงมือเองถังซาน ถ้าเจ้าเป็นลูกผู้ชายก็มาดวลกับข้าสักตั้ง
ยังจะดวลอีกเหรอ คราวก่อนแพ้ข้าหรือไปแล้วเหรอ
ครั้งนี้ก็ต้องชนะแน่พลังเจ้าอ่อนแรงข้าไม่รังแกเจ้าหรอกมาสู้กันด้วยวิธีอื่น
เดิมพันล่ะ
ถ้าชนะแมงมุมปีศาจหน้าคนย่อมเป็นของเจ้าแต่ถ้าเจ้าเป็นผู้แพ้ห้ามเจ้าดูดวงแหวนวิญญาณแมงมุมปีศาจตัวนี้
ได้สิ
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่แฟร์เลย
ฮะ
เดิมพันมันไม่แฟร์ ถ้าเสี่ยวซานของเราชนะเจ้าจะไม่ชดใช้อะไรหน่อยเหรอ
แล้วจะเอายังไง
นอกจากปล่อยให้เสี่ยวซานดูดวงแหวนแมงมุมนั่นแล้วยังต้อง
ฮะ ยังต้องอะไร
จูบเขาด้วย
อะไรนะ
เดี๋ยวเอา หัวเข้าให้ เดี๋ยวมัน
งั้นก็ตกลงตามนี้
ท่านปู่
พวกหนุ่มสาวล้วนแต่อารมณ์พลุ่งพล่านอยู่แล้วลงมือเถอะ
รีบต่อสู้รีบรู้ผล ว่ามาจะเอายังไง
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ข้ามีมีดสะบั้นวิญญาณ32 เล่มเราแบ่งกันคนละครึ่ง ข้าจะให้ท่านปู่เขย่าต้นไม้ที่อยู่ห่างไป20 เมตรเมื่อใบไม้ร่วงลงมาเจ้ากับข้าใช้มีด16 เล่มลงมือพร้อมกัน ใครแทงใบไม้ได้มากกว่าคนนั้นชนะ แต่ไม่ว่าจะแทงได้มากแค่ไหน สุดท้ายมีดสะบั้นวิญญาณต้องปักบนลำต้นไม่งั้นจะไม่นับแต้ม
ได้
อยากพักต่ออีกหน่อยไหมนี่จะมาหาว่าข้ารังแกเจ้า
ข้ามีธุระรีบเริ่มรีบตัดสิน
เจ้า นี่
ทำไมเจ้าเด็กพวกนี้ถึงดูมั่นอกมั่นใจนักว่าจะชนะอีหลาน
<laughs> น่าสนุกดี พร้อมกันแล้วหรือยัง เริ่มกันเลย
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ก็ไม่ได้ลงมือนี่
ข้าลงมือไปแล้ว
ว่าไงนะ
ฝีมือยอดเยี่ยมฝีมือยอดเยี่ยมนะ อีหลานเอ๋ย
15 วินาทีก่อน
อีหลานเจ้าแพ้เขาแล้วล่ะ ไม่ต้องไปดูผลแพ้ชนะ เราไปกันเถอะ
ไม่ข้าไม่เชื่อ ไม่จริง ฮะ
เด็กน้อยยอมแพ้เถอะ ฝีมือของถังซานขนาดข้ายังทำไม่ได้สะบัดมีดสะบัดวิญญาณ16 เล่มพร้อมกันปักลงลำต้นทว่ามีเสียงเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ละเล่มยังเสียผ่านใบไม้ได้ถึง10 ใบ อีกอย่างตอนที่ประลองถังซานยังหันหลังให้ต้นไม้อีกด้วยเขาแทบจะไม่ได้ใช้ตามองเลยด้วยซ้ำฝีมือเช่นนี้ผมบอกได้คำเดียวว่านี่คือสุดยอดฝีมือ
คุณหนูเมิ่ง นี่นะมีดของเจ้า
ทำไม จะเยาะเย้ยข้าเหรอ
เปล่านะ
งั้นเจ้ามาทำไม
ถึงเจ้าจะแพ้ให้ข้าก็อย่าเสียใจ ข้าฝึกฝนอาวุธลับ ถึงตอนนี้9 ปีเต็มแล้วนะสิ
9 ปี อาวุธเหรอ
ถูกต้อง9 ปี
ไม่ใช่ หมายถึงจะฝึกฝนอาวุธลับอะไร
อาวุธที่ใช้ยามลับตาเรียกว่าอาวุธลับ
ฮะ นี่คืออะไร
เข็มแทงอัฐิอานุภาพรุนแรง น้ำหนักไม่ถึง1 ใน 5ของมีดบินเจ้า พกพาไปไหนได้สะดวก
อะไรงั้นเหรอ
ข้าให้เจ้า
ให้ข้าเหรอ
เย้ย
ไอ้นี่
เข็มแทงอัฐิอันนี้เหมาะกับเจ้ามากกว่ามีดบินนั่น หากเจ้ายินดีรับไว้ และถ้าอยากฝึกฝนใช้มันข้าแนะนำเจ้าได้ น่าจะดีกว่าทักษะเจ้าตอนนี้นิดหน่อย
จริงเหรอ เจ้าจะสอนข้าจริงเหรอ
อยากฝึกไหมล่ะ
ได้จริงเหรอ
ได้สิ เมื่อกี้แม้ตอนปามีดข้าไม่ได้มองแต่ยังคงเข้าเป้าแม่นยำนี่เป็นทักษะพื้นฐานอย่างหนึ่งของอาวุธลับ เรียกว่าฟังเสียงกำหนดจุด ใช้ทักษะการฟังเสียงในการหาตำแหน่งที่อยู่ของเป้าหมาย และตอนที่เจ้าปล่อยอาวุธลับก็จะไร้ซึ่งจุดบอด แถมยังอำพรางได้ด้วย
ฮะ ยังไงข้าก็ไม่ขอบคุณเจ้าหรอกนะ
ข้าก็ไม่หวังอยู่แล้วถือว่าชดเชยที่ข้าแย่งสัตว์วิญญาณเจ้าถึง2 ครั้ง
โอ้โห
นี่คือที่เดิมพันไว้ข้าแพ้เจ้าแล้วไม่คิดจะเบี้ยวหรอกห้ามเจ้าคิดเป็นอื่นเด็ดขาด
โอ้ มีเขินด้วยว้าว ซานเอ๋อชื่นใจไหมจ๊ะ
เชอะ ขอไส้กรอกฟื้นฟูให้ข้าหน่อย ไม่รู้เสี่ยวอู่เป็นยังไงบ้างรอช้าไม่ได้แล้วลำบากทุกคนด้วย
เจ้าจะไม่พักต่ออีกหน่อยแน่นะ
ไม่แล้วครับอาจารย์เจ้า รบกวนท่านแล้ว
พลังวิญญาณสั่นสะเทือนรุนแรงมากแมงมุมปีศาจหน้าคนตัวนี้อายุบำเพ็ญเพียรกี่ปีกันแน่
อาจารย์เจ้านี่มัน
เห็นที เซียวซานอาจจะรับมือแมงมุมปีศาจหน้าคนตัวนี้ไม่ไหว ระดับชั้นแตกต่างกันเกินไปเป็นอันตรายมาก ในเวลานี้เซียวซานอยู่ระหว่างความเป็นกับความตาย
ไปนู้นกันเถอะ
อาจารย์ใหญ่ไปกันเถอะ มีนักเรียนหลายคนได้เลื่อนชั้นแล้วกำลังฉลองกันอยู่
แล้วเข้า ไป มา
เสี่ยวกัง เจ้ายังจะกลับมาไหม
บ้าจริง แล้วน่า
ดูสิ
สำนักวิญญาณยุทธ ข้ากลับมาแล้ว